Something for me.
Yeah. <laughs> พี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านแล้ว ย่าว่าจะได้หยังก็เลยมาเบิ่ง มาเบิ่ง ข่อยได้อันนี้ให้เจ้าว่าซั่นพี่น้องค่ะ ได้ดอกไม้ flower, Mum, daffodil. I gonna put in the
They're nice, aren't they?
Yeah, nice. มันถอดออกได้ด้วยนะคะ ที่ไปซื้อจากร้านไอ้ ที่ไปซื้อจากร้าน เพิ่นเป็นคนจีนค่ะ
Where's this from then?
From Leeds.
Yes, nice is that. Oh, have you got them all?
Three. I got three. This one last maybe
This can go.
Maybe summer.
Any time now.
Summer ก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่ทรายซื้อตอนนั้นพี่น้องคะ อันนี้เนี่ยเป็นไอ้ดอกอะไรนะ ดอก daffodil มันจะเป็นกำลังเริ่มแต่ยังไม่บานช่วงนี้ เขาก็จะเอาไปไหว้หลังจาก ส่วนใหญ่ก็หลังจากคริสต์มาสที่ทรายไปเก็บลีดออกอะนะคะ แล้วก็จะเป็นดอกไม้ต่อไปคือตัวนี้ บาดอีกต่อไปก็จะเป็นของซัมเมอร์ที่ทรายซื้อมาที่เป็นดอกอะไรนะ ตอนนั้นดอกกุหลาบหรือดอกอะไรหรือเปล่า ถือว่าถูกอยู่ร้านนี้ ทรายก็เลยเอา เพราะว่า เท่าไหร่นะ 4.99 4.99 ก็ประมาณ 5 เนาะ ประมาณ 200 บาท โอ้ย เพิ่นบ่ใส่ให้หมดอันช่องนี้แม่ใหญ่นี่ ขาดไปสองช่องอยู่แต่ทรายไม่ได้เช็คอะนะพี่น้อง มันเป็นรู เป็นรู เป็นรูให้เสียบ มันไม่จ้ะ เป็นรูให้เสียบ เพิ่นไม่ได้จัดไว้นะ ทรายบอกว่าเดี๋ยวฉันมาเอา เธอจัดให้ฉันหน่อยนะ ถ้าเป็นดอกไอ้ ดอกอันนี้นะ เพิ่นจัดแต่ดอกกุหลาบไว้ งามดี
The ones that go in March.
Yeah, in March.
In March. That's only about the next week or week after.
Yes.
And these go for about
Nearly summer, Mum.
About June.
Yes, yes. นั่นแหละ ย่าว่า อันนี้ก็ประมาณ June ก็คือ summer And then
Because you can't have this on really while Christmas.
I know. We have another one, you remember?
We've got in there.
Yes, another one, yeah, in there. ถือว่าโอเคอยู่
They're nice, aren't they?
Yes, nice. คุณ ย่าไปนั่งเราเห็นไหม เพิ่นยืนนานไม่ได้ค่ะ ทุกวันนี้พี่น้องคะ อันนี้สะอาดจะเป็นทรายเอาไปวาง เพิ่นไม่รู้เพิ่นจะไปได้หรือเปล่า หุ่นมองนั่งเห็นบ่ ไปนั่งไอ้ตรงที่เป็นอะไรนะ เป็นถังขยะ ทรายบอกระวังเด้อ ระวังถังขยะหักแล้ว เจ้าเด้สิเจ็บว่าซั่น <laughs> Nice though, Mom.
Yeah, they are nice.
Yeah, nice. Daffodil.
Just go in them things.
Yeah. Daffodil เขาเรียกนะคะ มันก็เป็นดอก daffodil แล้วทีนี้เราก็จะเวลาเราเอาออกมาเราก็เอามาล้างตากแดด แล้วก็ไหว้ได้ตลอด มันเป็นแบบเหมือนพลาสติกนะเขาเรียกพี่น้อง นี่แหละแนวที่คุณย่าเพิ่นชอบก็เลย ให้คุณย่าเบิ่ง คุณย่าไปแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นยืนนานไม่ได้พี่น้องคะ นี่แหละ อายุ 90 มานี่คุณย่ายืนนานไม่ได้ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคแหละเนาะจ้ะเนาะ ในไอ้เรื่องของอายุเขาเพิ่นก็เดินกระเจาะกระแจะตามพวกเจ้าเห็นแหละในบ้านได้ แต่ว่าถ้ายืนนานๆนี่ไม่ได้ คือมาล้างถ้วยประมาณ 3 นาทีแล้วก็นั่ง แล้วก็ลุกขึ้นมาทำนั่นทำนี่ได้แบบนี้ถือว่าโอเคอยู่หรอกจ้ะ นี่เดี๋ยวชัยก็เลยจะให้ทุกคนดูรีวิวให้ดูนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้างพี่น้องคะ นี่จะเป็นอะโวคาโด ทรายซื้ออะโวคาโดจ้ะ มันสี่ลูกเนาะ สี่ลูก 1 ปอนด์ ก็อยู่ที่ประมาณ 3 เอ้ย 40 40 41 แล้วแต่ช่วงนี้แลกเปลี่ยน 42 ก็ว่ากันไป แต่ว่าบางวันก็ 40 ละ เฉลี่ย 40 ง่ายที่สุดเนาะพี่น้อง ไม่ซื้อมาเยอะเพราะว่ามันเป็นของตลาดมันเก็บไม่ได้นานค่ะพี่น้องค่ะ มันจะเน่าเร็ว อันนี้เป็นเชอร์รี่ เดี๋ยวทรายจะล้างแล้วให้ชิมให้เบิ่งว่ามันแซ่บบ่ จะเลือกเอาแต่ลูกดีๆ ส่วนใหญ่ก็ลูกมันก็โอเคอยู่เนาะ นี่ แต่เบิ่งข้างล่างว่ามันเน่าบ่ พี่น้อง ถ้าสิเทใส่นี่ก็ล้างนะคะ เปิดน้ำล้าง มันก็มีหน่วยเน่าอยู่ที่ทรายเห็นนี่ นี่เห็นบ่ มีลูกเน่าๆอยู่ นี่ เปิดน้ำล้าง แล้วก็ผักจ้ะ ผักโขมนี่ ในตลาด มีแต่ในตลาด ที่ในห้างไม่มี มีแต่เฉพาะผักโขมแบบเป็นใบเป็นใบเล็กๆกันนะ อันนี้จ้ะ มันจะเป็นผักโขมแบบนี้ อันนี้กำหนึ่ง 70p นะ ไม่ถึง 1 ปอนด์ ประมาณ 25 บาท หรือ 14 บาท ประมาณนี้กำหนึ่ง แต่ก็จะมาลวกกินพี่น้องนี่นะคะ ทุกคนค่ะ เอามาลวกกิน ชอบกินผักกับแจ่วสินะจ๊ะ แล้วตัวนี้ก็เป็นพริกหยวก พริกหยวกที่ไม่เผ็ดเลย เอามาตำใส่อันนั้น มาตำใส่แจ่วนะจ๊ะ เอาเป็นแจ่วปลาก็ได้ แจ่วอะไรนี่ ถ้าชอบกินก็ลวกผักแซ่บๆ นี่ละแนวใดแล้วก็ของจาก ร้านไทย บ่ได้หยังนี่จ้ะ ร้านไทย เพราะว่าตั้งใจไม่ได้ซื้ออะไร ตั้งใจซื้อซอส แต่ว่าซอสมันมีแต่ขวดเล็ก นี่แหละจ้ะ ขวดเล็ก ซอสสุกี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็แจ่วปลาร้าที่สำเร็จนะคะ เรามากินเวลาเราขี้เกียจตำ แล้วก็มาม่าให้ลูกสาวสี่ห่อ สี่ห่อก็ได้กินประมาณ 4 เดือน ถ้านางไม่ลืมนะ ถ้านางลืมก็เลื่อนไป 5 เดือน 6 เดือน เพราะว่าได้กินนับเดือน ซองหนึ่งให้กินห่างกันอย่างน้อย 1 เดือนพี่น้องคะ ใช่ จะเบิ่งมึงมาม่าว่ามันประมาณจักพี มาม่า โอ้ มันคิดรวมกันเลย สี่ห่อ 1.96 ถือว่าถูกก็ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้ 3.19 ตัวนี้ 3.19 อันนี้ 2.49 อันนี้สี่ห่อ 1.96 สี่ห่อ เพิ่นบ่ได้คิดรวม โอ้ บ่ได้คิดแยกอะนะจ๊ะ พี่น้องคะ นี่แหละ แค่นี้จะใส่ได้ แล้วก็กินข้าว ไปกินข้าวกินอะไรกัน กับจอย เดิน ได้สัมผัสอากาศเย็นๆ ได้สัมผัสตลาดอีกครั้งจังซี้นะพี่น้องคะ บ่มีหยังมากมายหรอกจ้ะเนาะ <laughs> แต่ว่าก็ถือว่ามากมายสำหรับเราเฮา สำหรับมีความสุขสำหรับเฮานะ พี่น้องคะ นี่แหละ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนค่ะ ความสุขของคนต่างแดนก็คือช้อปปิ้งของเอเชีย สำหรับไส้นะ สำหรับไส้นี่คือความสุขของตัวเองนี่หมายถึงว่าที่จะแฮปปี้ ที่จะช้อปปิ้งก็คือของเอเชียบ้านเฮา ของเอเชียก็คือหมายถึงของบ้านเราน่ะนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าไปช้อปปิ้งตลาดทั่วไปที่ช้อปปิ้งทุกอาทิตย์น่ะ บ่มีตื่นเต้นดอก เพราะว่ามันก็แบบอาหารทั่วไปของเพิ่น เนื้อหมู เนื้อไก่ มันฝรั่งนู่นนี่นั่นนะคะเนาะ <laughs> พี่น้อง เสร็จแล้วจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนค่ะ โอ้ย ลืม เดี๋ยวจะชิมเชอร์รี่ให้ดู ล้างเชอร์รี่ก่อน ล้างเชอร์รี่ ล้างเชอร์รี่ จะได้ดูว่ามันแซ่บบ่ เจ้า ล้างเชอร์รี่ มันมีแต่ลูกดีๆ อยู่ดิ เราจะชิมเชอร์รี่ให้ดู ให้ดู ลูกไม่ขึ้นรา ขออย่าขึ้นราก็พอแค่นั้นแหละ อร่อยอยู่ อร่อยอยู่ค่ะ แต่ไม่ลูกไม่เยอะ โอ้ลูกไม่ใหญ่ เหมือนกันเลยกับไซส์เดียวกันกับที่ทรายซื้อมาจากห้าง แซ่บอยู่ ปาดอะโวคาโดให้ดู เลือกเอาลูกที่แบบเละหน่อย จอยเคยซื้ออยู่จอยบอกว่าโอเคอยู่ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยแบบว่า เนื้อสวยเท่าไหร่แต่ก็กินรสชาติโอเคจอยว่าแต่ทรายไม่เคยซื้ออะโวคาโดมา โอ้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคพี่น้องนี่ ถือว่าโอเคสำหรับทรายถือว่าโอเค เพราะว่าอะโวคาโดที่ทรายซื้อมาจากตลาดเนาะเดี๋ยวให้ดูโอ้ซื้อมาจากห้าง ซื้อมาจากห้างมันจะลูกไซส์นี้ไซส์กลางมันได้ไซส์ใหญ่มาก ลูกหนึ่งเกือบ1 ปอนด์เลยนะ ลูกหนึ่งก็คือประมาณ40 บาท แต่ว่าโอเคในคุณภาพดี อันนี้ก็ถือว่าดีนะถือว่าดียังไม่ชิมรสชาติ แต่นี่เอาของตลาดนี่ของตลาดก็ไซส์ใกล้เคียงสี่ลูกสี่ลูกเท่ากันกับ ราคาเท่ากันกับตัวนี้หนึ่งลูกของห้างเนาะเดี๋ยวจะชิมให้ดู แต่ถ้าเนื้อมันสีโอเค มันก็โอเคแหละสำหรับทรายว่า มันไม่ได้เน่าไม่ได้ดำก็อร่อยมันอะโวคาโดนี้มันดีตรงที่มีไขมันดีนะคะ โอเคมากๆเที่ยวหลังจะซื้อมาอยู่ ถ้าได้ไปบ่อยก็จะซื้ออะโวคาโดมาหลายๆลูกแต่ต้องกินแหละอย่างเร็วหมายถึงว่าวันละลูกสองลูกเลยล่ะเพราะว่ามันสุกพร้อมกินจะเละแล้วนะพี่น้อง แบบนี้เลือกได้ค่าสี่ลูกต่อ1 ปอนด์แต่ถ้าเป็นอยู่ในกระมังที่เขาใส่ไว้แล้วนะเลือกไม่ได้ มันจะมีทั้งลูกเละลูกอะไร เอาแบบนี้ดีกว่าสี่ลูกปอนด์หนึ่งนี่ถือว่าคุ้ม ไปแล้วพี่น้องคะไปจริงๆแบบนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ <laughs> วิดีโอหน้า บ๊ายบาย